คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงเส้นทางสาย R10 ก็คือเส้นทางที่เชื่อมภาคตะวันออกของไทยไปยังประเทศกัมพูชานะคะเส้นทางนี้มีความสำคัญอย่างไรในระดับอาเซียนและสำหรับเศรษฐกิจของประเทศไทยติดตามใน ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องเส้นทางเศรษฐกิจในอาเซียนค่ะ ถนนสายนี้ชื่อว่า R สิบ นะคะ เป็นถนนสายที่จะเชื่อมประเทศไทย กัมพูชาและเวียดนามเข้าด้วยกันค่ะ มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ มันจะทำให้อนาคตเปลี่ยนไปขนาดไหน เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ อาจารย์คะทำไมเราจะต้องให้ความสนใจกับเส้นทาง R สิบ ค่ะอาจารย์
เส้นทาง R สิบ ที่เรากำลังพูดเนี่ยมีศักยภาพมากที่สุดนะ ในมุมมองของผม
ค่ะ
<coughs> เอาไทยเชื่อมกับกัมพูชาก่อน ไทยเชื่อมกับกัมพูชาแล้วก็เวียดนามด้วยเนี่ยนะครับมีอยู่สองเส้นสำคัญนะฮะ เส้น อาร์ หนึ่ง นะฮะคุณทิวลิป อรัญญประเทศปอยเป็ดจังหวัดบันเตียนเมียนเจย ศรีโสพล พนมเปญ บาเวตในจังหวัดสวายเรียง แล้วก็เข้ามอกใบในเวียดนาม ไปโฮจิมินห์ออกที่วังเต่า เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ถ้าเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะเป็นอุตสาหกรรมค้าขาย อ่าก็มีศักยภาพระดับหนึ่งนะฮะคุณทิวลิปครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เส้นที่เรากำลังจะพูดกันวันนี้เนี่ยเป็นเส้น อาร์ สิบ
ค่ะ
อาร์ สิบ นี่เป็นเลียบชายฝั่งทะเลนะฮะสามประเทศเลยไทยฝั่งทะเลไทย
อืม
กัมพูชาเวียดนามนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า Southern Coastal Sub-Region เลย นะเพราะนั้นเทียบระหว่างเส้นข้างบนตรงกลางของกัมพูชา
มัน ค่ะ
นะเส้นข้างล่างเทียบชายฝั่งทะเลเลยนะเลียบชายฝั่งทะเลเลยนะฮะ อาร์ สิบ ผมคิดว่าเส้นนี้มีศักยภาพมากที่สุดไล่ตั้งแต่จังหวัดตราดเลยนะตราดติดกับเกาะกงมีด่านนะด่านบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดติดกับ บ้านจามเยี่ยมอำเภอ มณฑลศรีมาจังหวัดเกาะกง สองจังหวัดนี้ก็มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจในแง่ของการค้าเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆฝั่งกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงมีเขตเศรษฐกิจพิเศษท่องเที่ยวเกิดตรงนั้นนะฮะมีท่าเรือที่ตราดมีท่าเรือที่เกาะกงเสร็จจากเกาะกงคุณดิบดูนะฮะไปเสียนุวิวนะฮะ มีเขตเศรษฐกิจพิเศษมีท่าเรือมีท่องเที่ยวมีชายทะเล นะต่อไปเป็นจังหวัดกำปอดนะฮะติดกับเวียดนามแล้วนะมีด่านชายแดนอีกจังหวัดกำปอดก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะชื่อว่าที่ด่านตรงนั้นเนี่ยนะครับชื่อว่าปลักชาง
ค่ะ
ติดกับด่านติดกับเมืองฮาเตียงในจังหวัดเกียงซาของเวียดนามแล้ว
ค่ะ
นะจังหวัดเกียงซานี่เป็นหนึ่ง destination ท่องเที่ยวสำคัญของเวียดนามเลยเกาะฟูกวกแล้วก็เลยไปที่กาเมา
อืม
เพราะฉะนั้นเส้นนี้เก้าร้อยกว่ากิโลนะฮะมันจะมีทั้งกิจกรรมไปนะฮะอุตสาหกรรมค้าขายชายแดนที่สำคัญท่องเที่ยว
อืม
นะในอนาคตนี่จะถูกพัฒนาเส้นนี้นะครับทั้งเป็นการลงทุนการค้าและนักท่องเที่ยวเป็นรูทท่องเที่ยวที่สำคัญเลยของอาเซียนเลยได้ก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นประเทศไทยนะฮะขณะนี้จีนลงไปลงทุนที่เกาะกงเยอะเสียนูวิลเยอะนะฮะเพราะนั้นไทยต้องหานะฮะว่าอุตสาหกรรมอะไรดีที่เราจะเชื่อมกับเขาเส้น
ค่ะ
R10 ถือว่าเป็นเส้นเศรษฐกิจที่ครบเครื่อง
อืม
อันหนึ่งของอาเซียนเลยนะครับคุณธิริครับ
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ความร่วมมือกันของแต่ละประเทศด้วยไหมคะว่าจะมาคุยกันยังไงที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยลื่นไหลแบบที่สมมุติจะจะดันเรื่องท่องเที่ยวเส้นทางสายนี้จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นไปได้อย่างไร้รอยต่อไหมคะอาจารย์
ด้วยครับขณะนี้ใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม อี ซี นะไทยกับ ซี แอล วี เนี่ยหนึ่งในที่จะต้องคุยกันเยอะๆก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์คำว่าซอฟต์แวร์ในที่นี้หมายถึงกฎระเบียบกติกานะฮะกฎหมายกติการะหว่างประเทศซึ่งกันและกันแต่ว่าเวลาเปลี่ยนจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันทำกันเยอะๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าไปพัฒนาร่วมกับกัมพูชาเนี่ยโอกาสทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเสียไปโดยปริยายในอนาคต
ค่ะ R10 ตอนนี้นะวันนี้เนี่ยสภาพมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ก็เป็นถนนเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะไปมาหาสู่ได้กันหมดแล้วนะครับเราทราบกันอยู่แล้วเราเคยไปที่เสียนูวิลเราเห็นภาพแล้วว่าเสียนูวิลในจีนต้องการให้เป็นอะไรนะฮะตรงด่านชายแดนนะฮะตรงด่านชายแดนและเชื่อมท่องเที่ยวกับเวียดนามเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะน่าสนใจน่าจะทำธุรกิจร่วมกันกับเวียดนามได้เลยนะฮะที่เกาะฟูกวกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปคลี่นะฮะว่าอุตสาหกรรมเกษตรเราจะทำอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับกัมพูชาอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปจะทำอะไรนะเขตอุตสาหกรรมนี่จะซิงกันเรื่องเรื่องอะไรบ้าง เกาะเกาะกงมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงนะฮะแต่ฝั่งเราตราดยังไม่มีอะไรเลยนะฮะแม้เราจะประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็ตามนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ เหมือนอยู่ไกลอ่ะอาจารย์ตราดอะเหมือนคือสำหรับเรามันไม่ไกลนะส่วนตัวเนี่ยชอบเพราะทะเลสะอาดมากแต่เหมือนเวลา จะคิดจะทำอะไรกันเนี่ยเหมือนไปไม่ถึงอะค่ะ
ตราดนี่มี
หมายถึงทางการเนี่ย
มีสนามบินด้วยนะฮะ
ค่ะ
สนามบินก็มีท่าเรือก็มีและตราดนี่ก็ใกล้กับ อี อี ซี บ้านเรานะฮะ
มันขาดอะไรอะอาจารย์
ถ้าตราดตราดไม่ต้องใกล้กับ อี อี ซี นะฮะในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของเราอะพื้นที่สามจังหวัดนะชลชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับ เพราะนั้นตราดสามารถที่จะเป็นเป็นจังหวัดรองที่จะเชื่อมกับอุตสาหกรรมตรง อี อี ซี ได้เลยแล้วตราดก็มาซิง
เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้
ใช่ตราดก็มาซิงกับเขตอุตสาหกรรมในเกาะกง
อืม
เขตอุตสาหกรรมในเกาะกงนี่มีทั้งรถยนต์เสื้อผ้านะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่จะร่วมมือกับตราดได้เลย
อืมเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะเดี๋ยวคงต้องมาแกะเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอก
อ่า ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เส้นทาง R สิบ นะคะ จากมุมมองนักเศรษฐศาสตร์ อาจารย์อภิสารวานิชก็บอกได้เลยว่ามีศักยภาพสูงนะคะ และก็คาดว่าน่าจะเป็นไปได้อย่างดีเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสำคัญนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยจะสามารถเจรจาพูดคุยกันให้ผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันอย่าง smooth นะคะ อย่างไร้รอยต่อได้ขนาดไหนค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ